รัฐบาลเอาจริงนะครับ เตรียมติดกล้องจับปรับรถยนต์ที่วิ่งไหล่ทางซ้ายบนทางด่วนนะครับ เนื่องจากว่าสถิติในปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าอุบัติเหตุบนทางด่วนพิเศษ หรือทางด่วนกว่า 50% เนี่ยเกิดจากการขับรถเร็ว การเปลี่ยนช่องทางกระทันหันนะครับ และการวิ่งบนไหล่ทาง จึงส่งผลให้ขณะนี้เนี่ย จึงได้มีการออกมาตรการ 2 มาตรการด้วยกันนะครับ เป็นมาตรการความปลอดภัยบนทางพิเศษนะครับ รวมถึงการเตรียมออกกฎหมายความเร็วบนทางด่วนใหม่ในอนาคตนะครับสำหรับมาตรการความปลอดภัยบนทางพิเศษที่รัฐบาลเขาตั้งเป้าดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี 2565 เนี่ยนะครับ ก็ประกอบไปด้วย 1 การติดตั้งป้ายแจ้งเตือนความเร็วที่ทำงานควบคู่กับกล้องตรวจจับความเร็ว โดยจะติดตั้งให้ครอบคลุมทั้ง4เส้นทางพิเศษนะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย 17 จุด ซึ่งขณะนี้ดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ย2เส้นทาง ก็คือทางพิเศษบูรพาวิถี และทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับ ในมาตรการที่2เนี่ยเป็นการติดตั้งกล้องตรวจจับรถยนต์ที่วิ่งไหล่ทางซ้ายในช่องทางฉุกเฉิน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนไหล่ทางมีทั้งสิ้น 32 จุดบน 4 เส้นทางพิเศษนะครับ โดยขณะนี้นะครับเขาได้ติดตั้งบนทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอแจ้งไปยังประชาชนนะครับ ขอความร่วมมือไม่ฝ่าฝืนขับรถในช่องไหล่ทางบนทางด่วน เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับมิฉะนั้นเนี่ยรถของท่านจะถูกบันทึกข้อมูลจากกล้องวงจรปิด และก็ส่งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เพื่อดำเนินการออกใบสั่งต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะมีโทษปรับเนี่ย 1,000 บาท เช่นเดียวกับกรณีการขับรถเร็วเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่มีโทษปรับ 500 บาท ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช 2522 นั่นเองนะครับ